วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังพาท่านผู้ชมมาที่กรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษ เมืองทันสมัยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเมืองสำคัญทางธุรกิจการเมืองและวัฒนธรรมของโลก เป็นเมืองผู้นำด้านการเงินบันเทิงแฟชั่นศิลปะและฟุตบอล เป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมทั้งเก่าและใหม่ และเป็นเมืองที่ประกอบด้วยหลากหลายชนชาติ จะมีใครเคยคาดคิดไหมว่า ครั้งหนึ่งจะมีพระเถระ พระป่าจากเมืองไทยคือหลวงพ่อชาสุภัทโทจะเคยมาสัมผัสพื้นแผ่นดินนี้และได้นำพุทธธรรมมาเผยแผ่ณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เมื่อครั้งหลวงพ่อชาได้สัมผัสพื้นแผ่นดินอังกฤษครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2520 ท่านเคยเปรียบเปรยถึงผู้คนที่นี่ว่า เป็นดั่งผลไม้พันธุ์ดี ที่เกิดอยู่ในสวนที่มีดินดีแต่ขาดคนดูแลรักษา ซึ่งหมายถึงผู้คนณที่นี้ได้ถึงจุดอิ่มตัวของวัตถุทั้งหลายแล้ว แต่ยังไม่รู้จักพอ การไม่รู้จักพอเพราะยังขาดธรรมนั่นเอง ท่านเจ้าคุณสุเมโธ พระชาวอเมริกันศิษย์เอกชาวต่างชาติรูปแรกที่เข้ามาบวชและอยู่กับหลวงพ่อชาเป็นเวลากว่า10 ปีได้เรียนรู้คำสอนในพระพุทธศาสนาจากหลวงพ่อชาก่อนที่หลวงพ่อชาจะส่งไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่อังกฤษ จากวัดหนองป่าพงอุบลราชธานีมาถึงมหานครลอนดอน ธงธรรมจักรผืนแรกนำโดยหลวงพ่อชาและพระลูกศิษย์พระสุเมโธ ได้นำธรรมะของพระพุทธองค์มาหยั่งรากลงในดินแดนตะวันตกเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว ยังผลให้เกิดวัดไทยสายพระป่าขึ้นหลายวัดทั้งในยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์
การานุภาเวนะวิกาจันตุปัตตวานโมการานุภาเว
และในวันนี้ แสงแห่งธรรมได้สาดส่องมาถึงที่ประเทศอังกฤษ ได้เกิดวัดไทยขึ้นสองวัดในกรุงลอนดอน คือวัดป่าจิตวิเวก ซึ่งเป็นวัดไทยแห่งแรกในประเทศอังกฤษ ในสาขาของวัดหนองป่าพง และวัด Amaravati วัดไทยแห่งที่ 4 ซึ่งในวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่วัด Amaravati แห่งนี้กันค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าที่วัด Amaravati ค่ะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้าค่ะ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วมีแสงสว่างแล้ว บรรยากาศเย็นสงบ แล้วก็รู้สึกว่า ทุกอย่างเนี่ยนิ่งแล้วก็สงบทำให้จิตเรานิ่งจริงๆค่ะ
วัด Amaravati ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2527 ณ ชานเมืองฮาร์ตฟอร์ดเชียร์ ประเทศอังกฤษ ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน มีท่านอาจารย์อมโรเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ต่อจากพระอาจารย์สุเมโธ ซึ่งเป็นพระผู้ก่อตั้ง และเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก อุโบสถหลังใหญ่ หลังคาโบสถ์เป็นยอดแหลม ส่วนยอดเป็นทองคำ อาคารเป็นสถาปัตยกรรมรูปทรงสมัยใหม่ ประยุกต์อย่างกลมกลืน ระหว่างศิลปะไทยและศิลปะตะวันตก หลังคาทรงสี่เหลี่ยม สีอิฐเผา ยอดจำลองรูปแบบพระธาตุพนม ออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อเตือนให้ระลึกถึงดินแดนอีสาน ที่ท่านสุเมโธเคยได้รับการอบรมบ่มเพาะพระพุทธศาสนาจากหลวงพ่อชา ภายในอาคารจุคนได้ประมาณ 400 คน มีชาวพุทธจากนานาชาติแทบทุกทวีปเดินทางมาที่นี่เพื่อศึกษาพุทธศาสนา นั่งสมาธิปฏิบัติภาวนามากขึ้นทุกปี วัด Amaravati แห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางการศึกษาและปฏิบัติธรรมสำหรับชาวตะวันตกจากทั่วโลก วัด Amaravati เปิดกว้างสำหรับผู้คนทุกชาติชั้น วรรณะ ทุกเพศทุกวัย ให้มีโอกาสสัมผัสพระธรรม และเข้าร่วมกิจกรรมกับทางวัด จะมาเข้าเงียบ ปฏิบัติภาวนา จะมาสนทนากับพระภิกษุ หรือจะมาช่วยงานในครัว เหมือนอย่างพวกเขาเหล่านี้ก็ได้ค่ะ พวกเรามาถึงที่วัด Amaravati ในตอนเช้า ก็เป็นเวลาเตรียมอาหารพอดีค่ะ
ปกติในครัวนี้จะค่อนข้างวุ่นวาย เพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษว่าเป็นวันที่เขาจะเป็นคล้ายๆ Quiet Week ก็ทุกวันวันอื่นๆนะคะ จะเป็นวันที่คนมาทำทานเยอะ ทั้งชาวไทยที่อยู่ในลอนดอน แล้วก็ชาวศรีลังกา ชาวพม่าหรือชาติอื่นๆที่นับถือศาสนาพุทธ อาหารก็จะเต็มโต๊ะเลย แล้วก็จะคนวุ่นวายเยอะมาก เหมือนเราเอาอาหารไปถวายทานที่วัดนะคะเราก็จะไปช่วยกันจัดเรียง วันนี้ก็จะเป็นวันที่เงียบ เพราะวันนี้เป็นวันแรก ที่วัดนี้เนี่ย เรียกว่าจะเป็น เหมือนเป็นอาทิตย์ที่เงียบอะค่ะ ก็จะมีแต่พวก คนที่อยู่ที่ประจำที่วัด แล้วก็พระแล้วก็แม่ชี ที่จะ มาฉันเช้ากัน
ทุกเช้าและเวลาเพล ผู้คนที่มาทำบุญจะมารวมกันที่ศาลา อาหารทุกอย่างที่ทำจากในครัวจะถูกนำมาจัดเรียงนำมาวางไว้บนเคาน์เตอร์ยาวหน้าห้องครัวร่วมกับอาหารที่ผู้ใจบุญนำมาถวายที่วัด พระภิกษุสามเณรศีลธารา อนาคาริกและผ้าขาวจะมาตักอาหารใส่ลงในบาตรและกลับไปนั่งรับประทานในที่ของตน จากนั้นก็ถึงเวลาของฆราวาสญาติโยมตักอาหารมารับประทานบ้างค่ะ ชาวตะวันออกโดยเฉพาะคนไทยจะเป็นคนมีน้ำใจและใจบุญ เราได้พบคนไทยที่มาวัด Amaravati นำอาหารไทยมาถวายที่วัด Amaravati เป็นประจำทุกวันอังคาร นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อคนกลุ่มวันอังคารนี้ค่ะ
คือถ้าเรามีโอกาสใช่ไหมคะเราก็จะมาทำบุญกัน
ค่ะ
มา ทำอาหารมาถวายเพลกันนะคะเพราะว่าที่วัดปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะอาหารจะไม่มีปกติ
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารฝรั่งไปนะคะพวก
ค่ะอ๋อแต่ว่าถ้าที่วัดอื่นมันก็จะทำอาหารไทยมา
ค่ะ แรกๆเลยคือมากันวันอาทิตย์นะคะทีนี้พอวันอาทิตย์เราเห็นว่าคนมากันค่อนข้างเยอะอาหารก็จะเหลือ
เยอะมาก
เราก็เลยเปลี่ยนวันมากัน พอมาวันอังคารแล้วก็เลยเจอกลุ่มเพื่อนๆอีกเริ่มแรกอีก3คนนะคะ
ค่ะ
ที่เขามากันวันอังคารก็เลย
ค่ะ
เจอกันไปเจอกันมาก็เลยจับกลุ่มกันว่ามาทุกวันอังคาร
ค่ะ
แล้วก็หลวงพ่อก็เป็นคนตั้งชื่อกลุ่มให้ว่าเป็น
ค่ะ
Tuesday Group
กลุ่ม Tuesday Group เนี่ยมาหลายปีแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่7 เนาะ
7
ปีที่ 7แล้วก็ไม่เคยขาดเลย
ค่ะ ไม่เคยขาดตั้งหนึ่งอังคารนะคะ
ไม่เคยขาดสักหนึ่งอังคารเดียวแล้วกลุ่มวันอังคารเนี่ยนอกจากวัดนี้เราไปวัดอื่นด้วยไหมคะในละแวกในลอนใกล้ๆลอนดอน
ค่ะ ก็ เราก็จะเป็นวัดป่าค่ะที่เราจะไปกัน
ค่ะ
วัดวิมเบิลดันเราก็ไปค่ะวัดหลวงนะคะ
ค่ะ
ก็มีวัดอะไรที่เราสะดวกนะคะเราก็จะไปกันค่ะ
ค่ะ ค่ะปฏิบัติมานานพอสมควรแล้วคุณแมว
ก็เป็นปีละครั้งแล้วเมื่อต้นปีมันมีโอกาสตอนที่ทางวัดเขาจัด Winter Retreat อะค่ะช่วง3เดือนแรกของปีที่เป็นหน้าหนาวก็มีโอกาสเข้าไปอยู่5วันก็รู้สึกชอบมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีนี้ก็เลยจองที่จะเข้าไปอยู่10วันกับท่านรองเจ้าอาวาสแล้วก็13วันกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ
แล้วคนต่างชาติคนที่เนี่ยคนลอนดอนเขาก็มาเข้ารีทรีตด้วยไหม
จะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามากกว่าคนไทยค่ะ
เป็นส่วนใหญ่อ๋อเหรอคะ
มาพบคนไทยในแผ่นดินที่ห่างไกลบ้านเรานำข้าวปลาอาหารมาทำบุญที่วัดทำให้รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ขณะที่ชาวตะวันตกนั้นจะไม่เน้นการทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของ แต่สนใจในการน้อมนำธรรมะมาปฏิบัติในชีวิตของตน เพื่อเป็นแนวทางสู่ความหลุดพ้น ติดตามรับชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ตอนดอกบัวบานในลอนดอนต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณสายการบินเจ็ตแอร์เวย์ที่นำเราเดินทางถึงที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ขอบคุณวัด Amaravati และคุณสุวีราผู้ประสานงานที่อำนวยความสะดวกแก่ทีมงานในครั้งนี้ค่ะ